เฮ้ย ยาย ลุง
ใครวะ
ลุง ลุง
เฮ้ย
เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เจอไหม ชัดไหม
ลุง
ในกล้องชัดไหม
ลุง
ชัดไหม
ลุงมีไฟในบนหน้า ลุง เฮ้ย
บนหัว
เฮ้ย ยาย ยาย ผมแล้ว ผมแล้ว พี่ ผมแล้ว ผมแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว อันนี้ผมไม่มีไฟฉายนะ เฮ้ย
ไม่ใส่เสื้อนี่หว่า ไม่ใส่เสื้อ
ลุงผีโพงเหรอ พี่ ลุงแกอยู่นี่พี่ ดูแสงที่ไฟ
มาตอนไหนวะ
แสงบนหน้าเขา ดูแสงบนหน้าเขาพี่
มาตอนไหนวะ
เฮีย นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชัดไหมพี่ ชัดไหม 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 พี่ ชัดไหม
อยู่ตรงหมวกเลย
ตอนนี้ผมก็อยากอยู่ใกล้เขามาก ผมไม่รู้เขามาทำอะไรนะ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยพี่ๆ ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมกับพี่ใหญ่เจอเรื่องบางอย่างที่น่าขนลุกมาก ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไฟหรือว่าแสงแดงๆ ที่อยู่ตอนนี้เดินวนเวียนอยู่หลังบ้านผมในสวนที่ผมปลูกพริก เป็นสวนต้นไม้นะพี่ๆ นะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแสงอะไรหรือว่าใครมาแกล้งผมหรือเปล่า ตอนนี้มันวนเวียนอยู่งั้น เดี๋ยวหาย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายมา
ซึ่ง
ตอนแรกผมจะไม่ถ่ายคลิป
ใช่
ผมจะไม่ถ่ายคลิป ผมคิดว่า เออ คงเป็นพวกแสงไฟทั่วไป แต่ไปไปมามา มันไม่ยอมไปไหนพี่
แสงสีเขียวๆ เหลืองๆ คิดว่าเป็นหิ่งห้อยไง ใช่ แต่ไม่ใช่ไงทุกคน
ผมไม่รู้ว่าแสงอะไรนะ มันวนเวียนอยู่หลังบ้าน แล้วผมก็รอดูเงียบๆ
ดวงมันใหญ่มากนะ ดวงมันจะประมาณ เนี่ย ประมาณนี้ทุกคน
กำมือ ประมาณกำมือเราอะ มันไปไปมามา ตอนแรกผมคิดว่ามันจะหายไปนะ อยู่ๆ มันมาโผล่รอบๆ หลังบ้านผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแสงของอะไร ผมไม่เจอตัวมันนะ
อย่างแรกที่ผมคิดก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน ลุงผีโพงมาหาพวกเราหรือเปล่า
ใช่ หรือเป็นแสงกระสือหรือเปล่า แสงอะไรปริศนาหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปส่องดูให้พี่ FC ดู
ใช่ทุกคนครับ ก็อย่าให้เป็นสิ่งที่มันอันตรายนะพี่ๆ นะ ก็เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างบานนี้นะ หน้าต่างบานหลังบ้านผมเนี่ย ดูว่ามันเป็นแสงอะไรกันแน่ แล้วทำไมมาวนเวียนอยู่ตรงหลังบ้านผม
ไฟฉาย ไฟฉาย
อยู่นี่ ขอกำลังใจจากพี่ๆ ด้วย คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ถ้า พี่ๆ ครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นแสงอะไรไปดูพร้อมกัน รอลุ้นไปพร้อมกัน ลุ้นไปพร้อมกันพี่ๆ นะ ขอให้เป็น เรียกว่าอะไร ผีโพง ลุงผีโพงก็จะเข้าไปทักทายลุงนะ
พร้อมเลย
ไปทุกคน ไปดูกันครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างดูนะ ว่าแสงยังอยู่หรือเปล่า ผมว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ ผมรีบมาถ่ายคลิปก่อนเลย เพราะว่าแสงมันอยู่นานมากพี่ๆ อยู่ไหม พี่ตอนแรกอยู่ข้างในนะ
นู่นข้างในช่องข้างในนู่นอะ
ในดงกล้วยนะพี่ๆนะ สว่างสว่างวิบวิบวิบหลังบ้านผมโอ้โหแล้วโอ้โหแม่งวังเวงมากพี่ๆ
ดูบรรยากาศดิ
โคตรวังเวงหลังบ้านผมนะพี่ๆแล้วอยู่ใกล้วัด
เอาตรงไม่ใช่วัดไม่ใช่วัดนะติดเมรุเลยทุกคน
ด้านบนคือเมรุเผาศพ ด้านบนคือเมรุเผาศพ
เดี๋ยวผมขอดูสถานการณ์จุดนี้ไปก่อน
อืม
แล้วก็ถ้ายังไม่เจอก็อะไรนะแต่เขาอยู่ข้างในกัน
อืม
ในดงกล้วยเลยก็พาพี่
อืม
FC ไปด้วยกันด้วย
ใช่
ไปดูพร้อมกันแล้วก็ไปหาดูว่าไอ้แสงแดงที่พวกเราเจอนั้นเป็นใครอะไรกันแน่หรือว่ามีใครมาแกล้งเรา
ใช่ ใช่
ผมขอดูสถานการณ์ก่อนเลย
อุ้ย อยู่ไหนวะตอนแรกอยู่ข้างในดงกล้วยพี่ๆ สว่างมากแสงมันสว่างมาก
ว่า มันไม่ว่าดิมันค้างดิ
ใช่
มันเดินเหมือนมัน ขยับไปมา
แสงมันไม่กระพริบเหมือนกระสือนะ
ใช่
แสงมันแดงเฉยๆอะไม่มีกระพริบเลย
แล้วก็มันก็โผล่ไปโผล่มาโผล่ไปโผล่มาแถวต้นกล้วยเนี่ยหลบมันหลบหลังต้นกล้วยด้วยไง
ใช่พร้อมไหมทุกคน พี่ๆพร้อมไหม
ไปดูเลยเหรอ
ค่อยๆเดินไปดีกว่า
เฮ้ยแป๊บนึงจะบอกกับ FC ก่อน หลังบ้านผมมีประวัติไม่ธรรมดานะอันนี้ผมไม่อยากจะพูดแต่ว่า อยากให้แจ้งให้ทราบก่อนดีกว่า มีกระต๊อบหนึ่งหลังพี่
เฮ้ย อะไรวะ พี่ๆอะไรวะ โผล่มาตรงต้นกล้วยพี่ๆโผล่มาตรงต้นกล้วยเมื่อกี้
พูดไม่ทันจบเลยทุกคนเจอดีซะแล้วนะ
ชัดมาก พี่ๆโผล่มาตรงต้นกล้วยผมเห็นชัดมากเป็นใบหน้าคนพี่ๆ ชัดมาก
ตรงไหนวะ
มึงโฟกัสที่ต้นกล้วยนี้คูนะ นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่ๆทุกคนเจอมันผมไหม เจอมันผมไหมเป็นใบหน้าโผล่มานะพี่ๆนะชัดมากพี่ๆ เอาไปดูกันดีกว่าไป
ไปดูกัน
พี่ๆครับ ตรงนี้จะเป็น ดงกล้วยแล้วก็เป็นพวกต้นไม้ต่างๆผสมกัน หมามาด้วยหมามาด้วย
เดี๋ยวขออย่างเงี้ยเราขอพูดให้ฟังก่อนว่าเมื่อกี้ผมพูดไม่ทันจบนะแต่ว่าเจอดีก่อน จุดนี้เป็นหลังบ้านที่ติดวัดอ่ะส่องไปทางนู้นเป็นศาลาวัดใช่ไหม อ่ะศาลาวัดใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมพยายามเอาย่อให้ฉายมันดู ชัดที่สุดเลย
ศาลาวัดแล้วก็จะมีโรงเย็นหรือว่าโลงศพที่เอาไว้ใส่คนตายอยู่ด้านบนนะพี่ๆนะผมไม่ได้โม้จะถ่ายให้ดู
บ้านผมแล้วก็วันนี้เราสองคนอยู่กันสองคนที่บ้านหลังนี้น้องชายผมไม่อยู่นะอยู่ที่ไร่กับพ่อกับแม่ และที่สำคัญ จะมีบ้านหนึ่งหลังนะทุกคนมองตามกล้องมองตามไฟฉายไปนะ
มีบ้านหนึ่งหลังที่มีคนแก่
นู่น
ผูกคอตายอยู่ด้านหลังหลังบ้านผมเลย
แต่ว่าก็ผ่านไปช่วงหนึ่งละระยะนึงแล้วนะเราก็ไม่ได้ว่าจะมาพูดให้มันเป็นไม่ดีหรือว่าจะแจ้งให้ทราบก่อนนะทุกคนนะว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่นี่ แล้วก็ที่เราเจอเมื่อกี้คือตรงนี้ใช่ไหม
นู่นเลย
ตรงนี้ นี่เหรอ
นู่นนู่นเอาก่อนนู่นเอาละใบหน้าโผล่มาพี่ตรงต้นเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรดังบนวัดวะ
ที่มันมีอะไรตกใส่หลังคาป๊อก
มีอะไรดังบนวัดวะพี่
ป๊อก
มีอะไรดังบนวัดวะดังป้องเหมือนอะไรตกกระทบหลังคาหรือเปล่า นะพี่ๆนะ นะพี่ๆนะ เป็นศาลาเมรุเผาศพนะ โคตรหลอนทุกคน ดูหลังบ้านผมดิ หลอนมาก
นี่เพิ่งเราจะมีปรับที่เล็กน้อย
เอารถไถมาดันเพื่อจะให้มันดูสว่างดูโล่งขึ้น ไม่งั้นตอนแรกมันจะมืดมากพี่ๆนะ ผมอยู่ไม่ได้ผมกลัวนะ
แต่ตรงนี้เราปล่อยให้มันธรรมชาติที่สุด แต่กลางคืนมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ ต่างกับกลางวันเลยนะ
แล้วก็ดูต้นมะพร้าวนะ ผม พี่ๆครับ โชคดีของผมมาก โชคดีมากๆที่ผม ระหว่างที่รถไถกำลังดันที่ผมยืนตรงนี้ มะพร้าวร่วงมาข้างๆผม เกือบจะโดนหัวผม โชคดีที่ผมหลบมาห่างๆ ไม่งั้นผมนี้อาจจะคอหักตายได้เลยนะ
มะพร้าวที่ทุกคนไม่ใช่เล็กๆนะทุกคน
หล่นมาคือไม่รอดนะ ไม่คอหักก็ตายพี่ๆนะ
โอเค เราจะเดินดูรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไม่เข้าไปนะ
survey ก่อน survey ก่อน
อาจจะมีเสียงของรถวิ่งในบางช่วง เพราะว่าบ้านเราก็อยู่ข้างทางนะ
นี่บรรยากาศค่ำคืนของบ้านหลังบ้านผมนะพี่นะ เฮ้ย ต้องให้กูถือไฟฉายวะ เพราะว่ามันจะไปตามกล้อง ถ้าอย่างงั้นมึงถือมันไปไม่ตามกล้อง มึงเดินนำหน้าแล้วกัน นะ พี่ๆนะ ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เอาไม่ใช่ไหม เจอบ้านนี้แล้วที่เราบอกถึง
อ่ะฮะ
เจอปะ เออ เข้าไปเจอ
เฮ้ย อะไรวะยาย เจออะไรวะ เฮ้ย อะไรวะยาย ยายเจออะไร
เหมือนมีอะไรวิ่งอยู่หน้าบ้าน
ใช่เหรอ
กูไม่พูดเล่นนะ ที่มาไกล หรือว่ามันเงาจากต้นไม้สะท้อนวะ
พี่ๆ
มองต่อเลย
ยายบอกว่ายายเจอเหมือนมีบางอย่าง วิ่งอยู่หน้าบ้านนะ
ใช่
แล้วก็มีแสงกระทบออกมาจากในบ้าน
มันมีคนอยู่ตรงนั้น
ใช่
มันมีคนอยู่จุดนั้นแล้วก็มองมาทางเรา น่ากลัวเมื่อกี้
อุ๊ย เชี่ย
เชี่ยอะไรวะ
ดังบนเมรุเลยพี่ ดังบนศาลาวัดเลยพี่นะ ต้นนี้น่ากลัวมาก ต้นนี้มันอยู่เป็น 100 ปีแล้วพี่นะ เนี่ย เชี่ย อุ๊ย อะไรวะ อะไร
หญ้าเกี่ยวโดนขาตกใจหมดเลย
นี่แค่หลังบ้านนะพี่นะ นี่แค่หลังบ้านนะพี่นะ แค่หลังบ้านแม่งขนลุกขนาดนี้
อะไรวะ เอา
เอาซะผมไม่อยากเดินต่อทุกคน
เฮ้ย มันเห่าอะไรวะ
ไม่รู้อะ กลางคืนเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมไม่กล้าเดินมาคนเดียวหลังบ้านนะ น่ากลัวมากพี่ๆ น่ากลัวมากพี่ๆ บอกเลย น่ากลัวมาก
นี่เอาตรงไม่ต้องไปไหนไกลนะ หลังบ้านผมก็หลอนแล้วพี่
ใช่ กูว่าเริ่มแปลกละ
เหมือนมีการ
ว่าเริ่มแปลกแล้ว
เดินอยู่ข้างใน ดงกล้วยตรงนี้นะทุกคน
ใช่
มีการเดินเคลื่อนไหวนะแต่ว่าเราแสงแดงอะพยายามหามองอยู่
แล้วไอ้แสงแดงไปไหนแล้ว ก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ยไอ้แสงแดงอะมันกระพริบกระพริบกระพริบ
เราพยายามหามองอยู่
วนไปทั่วเลยนะพี่ๆนะ ตอนนี้แสงแดงมันไปไหนแล้ว ฮะพี่ๆนะ อุ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรดังวะ
เหมือนมีใครวิ่งข้างในเล็กมึงส่องไฟฉายไปดิ
ไหน
ไม่เห็นเนี้ยอยู่ไหน
คือแกล้งกันอย่างนี้เหรออยู่หลังบ้านยังแกล้งกันได้ที่
มันใจโคตรถึงเลยให้มันแกล้งเราอย่างนี้คือแบบ ไม่แสดงตัวออกมาเลยวะ
เฮ้ย ระวังนะระวังนะกูดูไม่ธรรมดานี่เด่นมันไม่ธรรมดานะ เชี่ยอะไร
ไม่ไหนวะเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
ไหน
มึงต้อง นี่ยินปะมันมีอะไรวิ่งเลยยินปะ เมื่อกี้ตรงนี้ตรงรั้วจะมีรั้วหนามด้วยวะ
พี่ๆนะผมจะให้ดูบ้านนะ
นี่คือรั้วหนามอะเมื่อกี้มีเหมือนมีอะไรมองออกมาผมก็วิ่งไปนะ
จะมีบ้านหลังนึงเป็นบ้านร้างนะ ซึ่งมีคนผูกคอตายอยู่ด้านในนะพี่นะ
เชี่ยหมาเห่า
เป็นคนแก่นะ
หมาเห่าเหี้ยหมาเห่า
เฮ้ย
หมาเห่าเฉยเลย
เห่าอะไรวะ อยู่แม่งก็เห่างงมาก
หมาเห่าเฉยเลยพี่ มีบ้านร้างใช่ป่ะเมื่อกี้เจอป่ะ
ไม่โคตรหลอนกูบอกเลย
มีบ้าน ไม้แม่งยังเก่าอ่ะทุกคนเมื่อกี้
โคตรหลอนพี่ นี่แค่หลังบ้านผมนะกันยังขนาดนี้
บ้านยังเก่าเมื่อกี้คือมองไปเห็นเลยว่าบ้านแม่งโคตรโทรมเลย ทั้งโทรมทั้งเก่าแล้วเหมือนจะผุพังบางจุดนะเพราะว่าเจ้าของบ้านตั้งแต่เสียไปแม่งไม่มีใครมาเข้ามากล้าเข้ามาดูเลย
น่ากลัวชิบหาย แล้วเป็นคนแก่ที่แบบว่าเสียงร้องไห้ดังมากช่วงเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนเนี่ยเสียงร้องไห้ของคนแก่คนเนี้ยจะดังออกมานะพี่นะเหมือนกำลังร้องหรือว่าทรมานอยู่นะพี่ๆนะ
เมื่อกี้แม่งโคตรตกใจตอนที่ผมเห็น
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเชื่อวะ
เฮ้ย
เชื่อวะ
เจออะไร มึงเจออะไร
ข้างในอะ
ตรงไหน
มีเหมือนมือยื่นออกมากำลังจะจับบ่ามึงอะ แล้วหมาหาแล้ววะ
แต่กูรู้สึกว่าเหมือนมีใครยืนข้างกูเมื่อกี้ ที่แมวไปไหนวะเนี่ย
เชี่ยแม่งอย่างเอาอะ
แมวโผล่มาเฉยเลย
เชี่ยแม่งอย่างเอาอะ
เล็กเล็กแมวโผล่มาเฉยเลย
มันหาอะไรบางอย่างไหมพี่
มันได้กินอะไรวะผมไม่ได้กินอะไรแน่เลย ขี้หมาก็เห่าจังวะ
เห่าอะไรก็ไม่รู้ งงมาก
เชี่ยหมาเห่าหนักเลยทุกคนตอนนี้หมาเห่าหนักมากพี่หมาเห่าหนักมาก
มันเห่าอะไรวะ ก่อนหน้านี้แม่งปกติเลยไม่มีหมาเห่าเลย อะไรวะ อะไรวะ กูไม่กล้าเดินต่อเนี่ย แล้วไอ้แสงสีแดงของประหลาดนะไปไหนวะ แสงประหลาดสีแดงไปไหนวะยายแม่ง ระวังนะระวังนะ
กูเดินเข้าไปข้างใน
ระวังนะ
มา
แน่ใจนะ
เข้ามา
แน่ใจนะ
มา
เสียงอะไรยาย
เหมือนมีใครสำลัก <coughs> ออกมาอย่างเงี้ย แต่ข้างหลังนี้ไม่มีบ้านใครนะเว้ย ตรงนี้ไม่มีบ้านใครนะเว้ย
มีบ้านร้างไหมเหรอ เสียงดังมาจากบ้านร้างหรือเปล่ายาย
เข้ามาอ่ะเงียบแล้วอ่ะเงียบแล้ว มาดิมาดิจะพาพี่ไปดูบ้านนี้อีกรอบหนึ่งทุกคนเมื่อกี้ผมเจอนะ ตรงรั้วเลยนะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เจอไหมน่ะ
นั่นไงทุกคน นั่นคือบ้านร้างนะที่ผมจะบอกพี่ๆคือมันคือบ้านร้าง
มันกล้องเห็นไหม
เห็นชัดเลยซูมเข้าไปด้วยเนี่ย นี่คือบ้านร้างที่มีคนแก่ผูกคอตายมีนะพี่นะ
อุ้ยขนลุกพี่นี่ดูนานเลยรู้สึกอากาศเย็นเยือกอยู่เนอะ
เดี๋ยวพี่นะนะนะพี่นะ
เจอไหม
เป็นสังกะสีมุงนะพี่เจอเจอเจอเนี่ย
ภาพโคตรชัดพี่เชื่อเลยวะเฮ้ยเฮ้ย
เอาเนี่ย
ไฟแดงเป็นวะ
ไหน
เจอปะ
ไม่ของจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้มันสลาวัดสลาเมเนี่ย
โอ้โหเลย เฮ้ย ยาย ลุง
ใครวะ
ลุง
ใครอะ
ลุงมาจากไหนวะเนี่ย
อยู่กับหมานะ ทำไมหมาไม่เห่าคนเลยวะ
ทำไมหมาไม่เห่าลุงเขาอะ ลุง
เฮ้ย หันหลังไปอยู่อะ
แสงแดงๆ อะไรวะยายเมื่อกี้
เฮ้ย มึงส่องลุงดิ ใครวะ
ลุง
ใครวะ คนทางบ้านเหรอ
ลุง
ไม่มีใครนี่หว่า
ลุง
เฮ้ย
เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เจอไหม ชัดไหม
ลุง
ในกล้องชัดไหม
ลุง
ชัดไหม
ลุงมีไฟในบนหน้า ลุง เฮ้ย ลุงผีโพงเหรอยาย ยาย ลุงผีโพงเหรอ
ลุง
เฮ้ยพี่ ยาย
ลองเอาแสงออกดิ อยากรู้ว่าสว่างแค่ไหน แสงไฟเขามันลุงผีโพงไหม
เข้าไป เข้าไป ลุงอยู่ไหนวะ
ทำไมวะ
ลุง ลุง ลุง
ไหนวะ
เฮ้ย ยาย ยาย โผล่แล้ว โผล่แล้ว พี่ โผล่แล้ว โผล่แล้ว โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว อันนี้ผมไม่มีไฟฉายนะ ผม เฮ้ย ไฟไม่กระพริบด้วยพี่ ไฟไม่กระพริบด้วย
ค้างไว้ ค้างไว้ เฮ้ย
เหมือนเขากำลัง เขาขยับมาหาเราเนี่ยพี่นะ แสงไฟประหลาดสีแดง ลุงผีโพง ลุงผีโพงอะครับ ลุงผีโพง ผีโพงเหรอ ยาย ส่องไฟดิยาย เฮ้ย
ไม่ใส่เสื้อนี่หว่า ไม่ใส่เสื้อ
ลุงผีโพงเหรอ พี่ๆ ลุงผีโพงมาหาพวกผมเหรอ แล้วทำไมเขา
ไม่พูดไม่จาวะ
ไม่พูดไม่จา ไม่เข้ามาหาเรา เฮ้ย
เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่
มันมีเสียงอะไรออกมา แล้วผมก็อยากจะวิ่งก่อน ผมก็อยากจะวิ่งนะ แล้วก็ผมก็
ปั้งออกมาเมื่อกี้ทุกคน
นั่น นั่น เอ้า ลุงไปไหนวะ
ไปไหนวะ เมื่อกี้อยู่งั้นน่ะ เมื่อกี้อะ ทุกคน เมื่อกี้ผมเนี่ยตรงไฟฉายใช่ไหม แกยืนตรงนั้นเลย
ใช่ หายไปไหนวะ
ลุง
ลุงพงษ์
ใช่ลุงพงษ์เปล่า
น่าใช่นะ หมาก็แม่งไม่ไปไหนเลย ไม่เห่าลุงเลยนะ หมาผมสองตัวไม่เห่าลุงเลยพี่ หมาผมไม่เห่าลุงเลย
เฮ้ย เล็ก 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 เล็ก
ไหน ไหน
มึงส่องไฟ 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 ไหนวะ ผมยังไม่ส่องเพื่อจะให้ดูแสงว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคน
ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
พี่ โผล่มาแล้ว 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 เชี่ย ไฟแกสว่างมากพี่ ไฟบนหัวแกสว่างมาก
มันแสงจากนี้ตัวแกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย ระวัง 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 แกมลุงพงษ์มาหาลูกเหรอ
ใช่เหรอวะ ลองส่องไฟไหม
ส่องไปดิ ไปไหนวะ
หายไปแล้วเหรอ ไปไหนอะ
ไม่ไหวไม่
เอาแกไปไหนวะเมื่อกี้อยู่นี้ไม่เหรอ ลุง
ระวังระวัง
ลุงเป็นใครลุงบอกได้ไหมทำไมลุงถึงมีแสงสีแดงกันน่ะ
ลุงพงษ์เปล่าใช่ลุงพงษ์ไหม
ไม่เหรอ
ระวังระวังระวัง ไม่รู้ใช่ลุงพงษ์หรือเปล่ายาย
คาใจว่าเขาเป็นใครแน่
เปิดแฟลชช่วยหน่อยพี่นะ ยายเจอพี่ยาย เฮ้ย
เชี่ย
เชี่ย
เฮ้ยลิง
พี่ลุงแกอยู่นี่พี่ดูแสงที่ไฟ
มาตอนไหนวะ
แสงบนหน้าเขาดูแสงบนหน้าเขาพี่
มาเนี่ยวะ
เฮีย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชัดไหมพี่ชัดไหมชัดไหมชัดไหม พี่ชัดไหม
อยู่ตรงหมวกเลยแสงอะ
ตอนนี้ผมก็อยากอยู่ใกล้เขามากผมรู้เขามาทำอะไรนะ ลุงพงษ์หรือเปล่า
แต่ไม่พูดไม่จาเลยวะ
เฮ้ยอะไรอะไร
เป็นใครวะ ชี้อะไรอะ
อะไรลุงชี้อะไร ลุงชี้อะไร
บ้านเหรอบ้านเหรอหรือว่าอะไร ชี้อะไรอะ อะไรอะ
ทำไมลุงมีอะไร
อะไรคืออะไร
ตาแกเป็นอย่างวะทำไมลูกกระตาแกเป็นแสงไฟวะ พี่พงษ์ไม่จะเป็นแสงไฟไม่ได้ไง
ไม่รู้แต่ไม่ใส่ใจ ไม่ไหนวะ
เฮ้ยระวังระวัง ลุงพงษ์ไปไหน
ใช่ลุงพงษ์มั้งมึงชื่อทรงเดชไม่ใช่ลุงพงษ์มั้ง
ลุงไปไหนลุง เชี่ยเสียงเหี้ย
ไม่ไหนวะ
เสียงเหี้ยอะไรวะบนเมนอะ อ้าว ไปแล้ววะ
เชื่อเลย
พี่แกเดินไปบ้านกันแล้ว ยาย ยายเขาเดินบ้านกันไหมยาย เขาเดินบ้านนู้น
รู้ไงว่าเขาเป็นใครกันแน่วะ ใช่เหรอใช่บ้านงั้นเหรอใช่บ้านงั้นเปล่าเขาเดินไหมอ่ะ
เขาเดินมาทำไมก่อน
เจอไปบ้านไหมเจอไปบ้านไหมทุกคนเจอไปบ้านไหม
อะไรวะ
เจอไปผมไม่กล้าเข้าไปทุกคนกลัวเป็นของ
ผ้าถุงเหรอ
เป็นบ้านใครที่เขาต้องห้ามหรือเปล่า
มือมันคืออะไรนะพี่นะ แต่
ตามหาดูลุงคงไม่กล้าเข้าไปไหนแน่วะ
โคตรหลอนเลยวะ หลอนจัดพี่หลอนจัด แกไปไหนวะยาย ไปไหนวะโคตรไวเลย ทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่า
เฮ้ยเชื่อวะ ไอ้โค้งว่าใครที่แล้วว่าใครตีวะ
ต้นกล้วยดังมากต้นกล้วยสั่นหนักแรงมากยาย
เข้าไปแล้วไม่เหรอ
ไปจริงเปล่าวะ แกต้องการเฮ้ย ไอ้เชี่ยมันก็ดังชิบหายหลังคาเนี่ย
มีอะไรตกเตือนตกเตือนใส่พวกกูหลายรอบเนี่ยตอนเนี้ย
แกให้เรามาช่วยหรือเปล่ายาย
ไม่รู้นะ
ขอให้มึงกับกูช่วยหรือเปล่า
รอดูก่อน คนที่ผมเลยจะรอดูก่อนนะว่าแกต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าหรือว่าแกชี้อะชี้อะไรไปคนเนี้ยแกทำท่าชี้อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วแกชี้ไปทางไหนยังไงผมก็หามองไม่เจออะไรสักอย่างนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เชี่ยเหรอวะ
เฮ้ยทำไมไม่บอกว่าต้องการอะไรหรือว่าเป็นใครยังไงแม่งโผล่มาแสงแดงก็หายไปยังไงวะ
ให้พวกเราช่วยอะไรหรือเปล่าครับบอกมา ไม่ใช่ทำแบบนี้ เชี่ยไม่ยังหลอก
ไม่พูดไม่จาทุกคนโผล่มากับแสงแล้วก็รูปร่างประหลาดประหลาดนะทำตัวแปลกๆนะ
รอดูนะพี่ๆเดี๋ยวถ้าโผล่มาผมจะถ่ายอีกครั้งนะตอนนี้ผมยังไม่เห็นวิแววนะ เดี๋ยวโผล่มาผมจะถ่ายอีกครั้งพี่ๆรอดูนะพี่ๆนะ
ต้องดูก่อน